มาเบรก2นะครับครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ารถมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครับ อืม
โดยไม่คาดฝัน
อืม
ขี่มาด้วยความเร็วช้าๆ 50-60 คันหน้าเบรกจากเราก็เบรกแล้วแต่รถเรามันลื่นมันใหญ่
อ่า เอาไม่อยู่
ก็เลยไปชนเขา
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็เป็นความผิดของเราเองเรารู้ว่าเราผิด
อ่าฮะ
นะครับถึงแม้ว่าเขาจะคิดว่าเขาถูกแต่จริงๆเขาผิดเพราะว่าเขาเบรกกระทันหัน
อืม ใช่
แต่รถตามหลัง
ยังไงก็ผิดอยู่ดี
เถียงอะไรไม่ได้อยู่แล้วมากมายนักนะครับก็เลย
ใช่
เออ
อะไร
ไม่จริง
ยกเว้นบางเคสไงเช่นกรณีไฟแดงนั่นอีกเรื่องหนึ่งใช่
อืม
เออผมมีวิดีโอ
ไหม ของเราเนี่ยต่อให้มีวิดีโอเราก็ผิด
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าคันหน้ามันเบรกกระทันหันมันก็อ้างว่าคันหน้าอีกทีหนึ่งเบรกอีกทีหนึ่งแต่
ของมันทีเบรก
อ่าใช่
จริงๆแล้วเราอะเวลาเราขี่รถเรามองข้ามช็อตไป3คัน
ถูก
คันหน้าไม่ได้เบรกแต่มันเบรกเพื่อที่จะหลบรถติดตรงนั้นเราเลี้ยวซ้ายเบี่ยงเข้าอีกเส้นหนึ่ง
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ก็เลยชนไป
อืม
เสียเวลาก็คือใช้ประกันของน้องบอยประกันรถ
อือฮึ อ่า
for you ช่วยเหลือซะ
ครับ อืม
ก็คือมันก็ถามว่ามีประกันหรือเปล่าแล้วก็บอกว่ามีประกันแล้วก็ไม่คุยต่อไปเลยคือจบแล้วเรียกประกันประกันกับประกันคุยกันแล้วก็ประกันก็ออกใบเคลมให้เรา
อืม อ่าฮะ อ่า ใช่
เราก็สามารถเอาเงินตรงนี้เอาใบเคลมตรงนี้ไปซื้อของแล้วก็ไป
ซ่อมก่อนได้เลย
ซ่อมก่อนได้เลย
นี่ผมเพิ่งรู้ด้วยนะว่าเราผิดก็เบิกได้
อืม เบิกได้พี่
เบิกได้ครับ 10,000 เลยครับ
ผมเพิ่งรู้ว่า
อ่า ก็ตัวเบี้ยประกัน1,900ไงพี่1,990มั้งถ้าจำไม่ผิด
ใช่
อ่าอันนั้นจะเบิกได้10,000
ใช่แค่นี้ก็คุ้มแล้วเพราะว่าบางคนขี้หมูขี้หมาก็ต้องมี
อืม ใช่
4-5 พัน
อ่า
อืม
ถูกไหมรถชาวบ้านเป็นรอยบางโคลนกับตัวถังบุบไปหน่อยหนึ่งก็ต้องมีค่าซ่อมอีกประมาณ
ใช่ อ่า
6,000 เบ็ดเสร็จ 10,000 หมื่นกว่าแล้ว
ใช่หมื่นกว่าแล้ว ค่าเบี้ยเท่าไหร่นะพี่
ของเราของพี่ใช้แบบถูก
1,900 อ่ะฮะ อ๋อ1,690
1,690 คุ้มแล้ว
อืม
ถูกไหม
อ๋อไอ้1,900มันไอ้นี่นี่มันเพิ่มรักษาพยาบาลอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมพี่อืม
ประมาณนั้นใช่แต่เรามี ประกันพยาบาลของเราอยู่แล้วใช่ไหมสรุปก็คือค่าบางโคลนเราก็ไม่ต้องจ่าย
อ่า อ่าฮะ อืม ใช่
ต้องจ่ายไปก่อนพูดง่ายๆคือจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเบิกอีกทีนึงส่วนรถชาวบ้านเขาซ่อมหมื่น
ก็เดี๋ยวไปเบิกคืนอ่าฮะ
20,000อะไรก็แล้วแต่ก็ให้มันไปซ่อมมันไป
อ่า ใช่
นี่แหละฮะมีเอาไว้เป็นสิ่งที่ดี
1,690 คุ้มคุ้มแล้ว
คุ้ม
อืมไม่งั้นจ่ายเป็น10 เท่าเลยนะเนี่ย
ใช่
อืม
คือถ้าไม่มีเนี่ยเหนื่อยเลยนะเพราะว่าเราก็ไม่ช่วงเวลาตอนนี้ขัดสนเรื่องเงินอยู่แล้วเราจะไปหาเงินที่ไหนมาคุยกับประกันนะ
ใช่ อ๋อ อ่าฮะ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
ใช่
ถูกครับพี่
นอกจากว่า จะให้เขียนยอมรับผิดแล้วก็ให้ประกันมาฟ้องร้องกันทีหลังอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้คือเราไม่ต้องหนีเลยสบายเลยนะครับผม
อืม อ่าฮะ
ครับ
อ่ะก็ฝากเอาไว้แล้วกันคนที่ยังเขาเรียกว่ายังไม่มีประกัน
ครับ
แล้วก็ยังคิดว่ามันไม่เกิดเหตุนะครับ
ใช่
เวลามันเกิดเหตุขึ้นมาประกันช่วยคุณได้จริงๆ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ติดต่อไปได้ประกันรถ for you นะฮะภาษาอังกฤษ
ครับ
PRAKUNROD แล้วก็เลข 4 แล้วก็ U เพื่อนบอยช่วยได้จริง
ใช่ครับ
ครับฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ